สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวของอาวุธชนิดใหม่ที่ทางกองทัพเรือของสหรัฐเนี่ยนะครับผมเพิ่งจะทำการทดสอบไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจมากๆ รูปร่างหน้าตาของมันเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่มันคือเรือดำน้ำไร้คนขับ รุ่นใหม่นะครับผมส่งตรงมาจากโรงงานของ Northrop Grumman บริษัทผลิตเครื่องบินรบยักษ์ใหญ่ สัญชาติสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยนะครับผมมันมีชื่อว่า Manta Ray หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือกระเบนนั่นเองนะครับ ซึ่งความเจ๋งของมันเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรือดำน้ำธรรมดา มีโอกาสนะครับผมที่จะกลายมาเป็นอาวุธแห่งอนาคตที่ถูกใช้งานกันทั่วโลกก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Manta Ray กันว่ามันมีความเจ๋งยังไงบ้าง เจ้ากระเบนยักษ์หรือ Manta Ray เนี่ยนะครับผมยังคงเป็นอาวุธลับนะครับผมที่ยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบและทดลองนะครับผมจากทางฝั่งของผู้ผลิตนะครับผมอย่าง Northrop Grumman และกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาทำให้เราเนี่ยนะครับผมแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันออกมาเลย นอกจากนะครับผมข้อมูลจากรูปภาพและคอนเซปต์ที่ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับผมเขาได้ออกมาให้ข้อมูลไว้เองเท่านั้นนะครับอาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับผมเป็นอาวุธประเภทโดรนใต้ทะเลนะครับผมหรือ Uncrewed Underwater Vehicle หรือ ยู ยู วี นั่นเอง ซึ่งการทดสอบนะครับผมเจ้าตัว prototype ของ Manta Ray เนี่ยนะครับผมได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แต่ทาง DARPA เนี่ยนะครับผมเพิ่งจะเอาภาพเผยแพร่สู่สาธารณชนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ โดยที่คอนเซปต์ของเจ้าอาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับมันก็คือเรือดำน้ำที่ไม่มีคนขับเนี่ยแหละ ซึ่งก็สามารถติดตั้งนะครับผมอาวุธได้หลากหลายประเภทและหลากหลายขนาดใน Weapon Bay ของมัน ซึ่งก็น่าจะเป็นนะครับผมขีปนาวุธชนิดพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้งานใต้น้ำได้ เหมือนกับที่ใช้งานในเรือดำน้ำเนี่ยแหละ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมก็อาจจะฟังดูธรรมดา เหมือนก็เป็นโดรนเรือดำน้ำทั่วๆไป แต่เขาบอกว่าความเจ๋งของเจ้า Manta Ray เนี่ยนะครับผมมันอยู่ตรงนี้ ด้วยความที่นะครับผมมันเป็น unmanned vehicle เนี่ยพอมันไม่ได้มีคนที่โดยสารหรือควบคุมมันจากภายในเนี่ยทำให้นะครับผม facility ห้องต่างๆ ที่จำเป็นต่อการอยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยสามารถถอดเอาออกไปได้หมดเลยทำให้มันเนี่ยนะครับผมมีขนาดที่เล็กลง น้ำหนักที่เบาขึ้น ซึ่งมันก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับผมสำหรับยานพาหนะประเภทเรือดำน้ำเพราะถ้ามันยิ่งเล็กเนี่ยนะครับผมการตรวจจับเนี่ยก็จะยิ่งยากขึ้น และอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ทาง Northrop Grumman เขาออกมาขายเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนั่นก็คือระบบ Hibernation นั่นเอง ระบบ Hibernation เนี่ยคืออะไร ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือการจำศีลเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเจ้า Manta Ray เนี่ยนะครับผมมันสามารถจำศีลอยู่ใต้พื้นทะเลเนี่ยนะครับผม ได้เป็นเวลานานในโหมดประหยัดพลังงานทำให้มันเนี่ยนะครับผมสามารถใช้งานในภารกิจต่างๆได้นานกว่าเรือดำน้ำทั่วๆไปเรียกได้ว่าปล่อยลงทะเลแล้วทิ้งไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลับไปเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆนี่เนี่ยแหละครับผมเลยเป็นหนึ่งในความน่ากลัวของมันเพราะการที่มันเนี่ยนะครับผมไปจำศีลอยู่ตรงพื้นทะเลเนี่ยและไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยเนี่ยนะครับผมทำให้การตรวจจับเจ้า ยู ยู วี ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งทางดาป้าเนี่ยนะครับผมได้ออกมาบอกว่าหลังจากการทดสอบเจ้าแมนตาเรย์เนี่ยนะครับผมมันสามารถถูกใช้งานในท้องทะเลเนี่ยได้นานต่อเนื่องถึงสามเดือนติดกันจากการทดสอบนะครับผมในพื้นที่ชายฝั่งแคลิฟอร์เนียใต้ซึ่งการทดสอบเนี่ยนะครับผมก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ของอาวุธใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเรือดำน้ำที่สามารถจำศีลรออยู่กับที่ได้เป็นเดือนๆแต่พอมีคำสั่งให้ปฏิบัติการปุ๊บมันก็สามารถเคลื่อนตัวออกไปทำภารกิจได้ทันทีก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวข้อมูลสั้นๆนะที่เราได้มานะครับผมจากการทดสอบแมนตาเรย์ที่เพิ่งผ่านมาอย่างที่เราบอกนะด้วยความที่เป็นอาวุธใหม่เนี่ยนะครับผมอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบระยะแรกเป็นตัว prototype เนี่ยนะครับผมก็อาจจะยังไม่มีสเปคอย่างละเอียดออกมาให้ทุกคนได้เห็นรูปเนี่ยนะครับผมยังออกมาเพียงแค่ สามสี่ รูปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการวน footage บ่อยหน่อยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยนะครับในวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ